ทุกรอบที่แนนทำการเพาะผักชีนะคะ จะเป็นแบบนี้ตลอดเลย ดังนั้นต่อไปนี้แนนจะไม่ทำการบ่มแล้วค่ะ เพราะว่าบ่มแล้วแนนชอบลืมนะคะ คือเขาอลังการมาก อันนี้คือไม่ใช่ถั่วงอกนะคะ ทุกคนดู นี่คือผักชีสุดยอดเลยทุกคน แนนต้องเทน้องนะคะ ลงในถังน้ำนะคะ นี่คือรากของผักชีสีขาวทุกคนดูว่าเขางอกดีมากๆเลยนะคะ สวยมากทุกคนเห็นไหมคะ สุดยอดของการงอกเลยแล้วแนนไม่มีการทุบอะไรนะคะ แนนแช่น้ำแล้วแนนก็ทำการแบบบ่มน้องห่อในผ้าแล้วตั้งไว้เฉยๆไม่ได้เอาอะไรปิดเลยทุกคน วางตั้งไว้นะคะ ข้างนอก3 วันเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นี่คือวันที่4ที่5แล้วก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าแนนก็เลยจำเป็นจะต้องเอามาปลูกในวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวแนนจะมาเอาพาเพื่อนๆปลูกผักชีนะว่าภาชนะไหนที่เราจะเอามาปลูกผักชีได้ทุกคนดูนี่ ดูความงอกดูความสวยนะคะ นี่ให้ดูกันแบบนี้เลยนะ น้องสวยมากๆเลยทุกคนสงสารน้องอ่ะคือจะวันไหนครั้งไหนแนนก็ทำเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะ น้องสวยมากเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาปลูกผักชีกันค่ะ เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ผักชีชอบอากาศเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกผักชีในกระถางไว้กินกันนะทุกคนดู นี่มี2ห่อด้วยนะ อีกตุ้มหนึ่งนี่ยังไม่ทันได้ปลูกเลยนะ เดี๋ยวเรามาเลือกภาชนะที่เราจะใช้ปลูกผักชีกันนะคะ ดูหนูสวยมากๆเลย <laughs> กระถางตัวแรกที่แนนจะเอามาปลูกผักชีนะคะแนนแนะนำเลยว่าผักชีเขา ไม่ได้มีรากลงลึกมากนะดังนั้นเราจะใช้กระถางที่ไม่ต้องลึกมากนะเป็นกระถางทรงตื้นแบบนี้ค่ะ ก็คือปากกว้างแล้วก็ก้นแคบแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็สามารถใช้ปลูกผักชีได้ดีค่ะแนนใช้ทรงนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวนะคะที่เราจะเอามาปลูกผักชีนะคะ ก็คือนี่เลยตะกร้านะคะ ตะกร้าแบบนี้สามารถปลูกผักชีได้ค่ะ ใส่ดินลงไปไม่ต้องเอาอะไรรองเลยนะคะ ยิ่งการระบายน้ำได้ดี ผักชีเราจะไม่เน่าค่ะ นี่คือตะกร้านะคะ แล้วก็กระถางอีกแบบนะคะ ที่แนนจะใช้ปลูกนะคะ ก็คือแบบนี้ กระถางทรงยาวนะคะ ดังนั้นใครที่ ไปหาซื้อตามร้านขายอุปกรณ์นะก็ลองดูนะคะ แบบนี้ได้นะทุกคนเนี่ยค่ะ ก็ใช้แบบนี้ได้เลยเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้อันนี้เป็นเข่งใส่ผลไม้นะคะ แบบนี้ก็ใช้ได้ตาข่ายแบบนี้เลยนะแล้วก็ใส่ดินใส่แกลบผสมดินคลุกที่สวนของแนนนะคะ ที่แนนเคยทำให้เพื่อนๆดูนะ ก็สามารถใช้ปลูกได้แบบนี้นะคะแต่แนนจะปลูกเยอะมากเลยเพราะว่า เมล็ดของแนนเยอะนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ตอนนี้คือ แนนได้ ตัวนี้คือ ฟางข้าวนะแนนจะเอามาคลุมหน้าดินนะ ดังนั้นใครที่อยากปลูกนะคะ ใช้ฟางข้าวคลุมหน้าดินจะเป็นการเก็บรักษาความชื้นให้กับผักชีแล้วเวลาที่ผักชีเขางอกขึ้นมา ใบของเขาจะไม่โดนดินค่ะ เขาจะติดอยู่ด้านบนของฟางนะคะ เดี๋ยวแนนจะทำให้ดูกันนะคะ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ เดี๋ยวแนนจะทำให้ดู2แบบนะคะ ก็คือปลูกลงในตะกร้าแล้วก็ปลูกลงในกระถางนะคะ ดินที่ใช้จะเป็นดินตัวนี้นะคะ ดินตัวนี้เลยก็คือแนนทำการหมัก ผสมไว้ที่ สวนนะคะ ตอนที่แนนผสมแรกๆแกลบเขาก็จะมีสีขาวค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้แกลบไม่ขาวแล้วนะคะ แนนวางตรงนี้ไว้1สัปดาห์ค่ะ มีคนสอบถามแนนมาว่า เราจะหมักดินไว้นานเท่าไหร่แนนบอกเลยว่าแนนผสมเสร็จปลูกได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราปลูกไม่หมดเราก็จะกองไว้แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการหมักดินไปในตัวนะคะ เนี่ยค่ะไม่เป็นอะไรนะ เพราะว่า ปุ๋ยขี้ไก่ที่แนนใช้ก็คือผ่านกระบวนการหมักแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ แกลบที่เราใช้ก็เป็นแกลบเก่าด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่เป็นอะไรนะ ต่อให้เป็นแกลบใหม่ก็ไม่มีปัญหาค่ะ แนนจะใส่ดินลงไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยรองพื้นนะคะสำหรับเวลาที่ต้นผักของเรา โตนะคะ แล้วก็ลงไปกินผัก ลงไปกินอาหารเขาก็จะลงไปกินด้านล่างนะคะ เดี๋ยวแนนจะทำให้ดู2แบบนะคะ ก็คือปลูกลงในตะกร้าแล้วก็ปลูกลงในกระถางนะคะ ดินที่ใช้จะเป็นดินตัวนี้นะคะ ดินตัวนี้เลยก็คือแนนทำการหมัก ผสมไว้ที่ สวนนะคะ ตอนที่แนนผสมแรกๆแกลบเขาก็จะมีสีขาวค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้แกลบไม่ขาวแล้วนะคะ แนนวางตรงนี้ไว้1สัปดาห์ค่ะ มีคนสอบถามแนนมาว่า เราจะหมักดินไว้นานเท่าไหร่แนนบอกเลยว่าแนนผสมเสร็จปลูกได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราปลูกไม่หมดเราก็จะกองไว้แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการหมักดินไปในตัวนะคะ เนี่ยค่ะไม่เป็นอะไรนะ เพราะว่า ปุ๋ยขี้ไก่ที่แนนใช้ก็คือผ่านกระบวนการหมักแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ แกลบที่เราใช้ก็เป็นแกลบเก่าด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่เป็นอะไรนะ ต่อให้เป็นแกลบใหม่ก็ไม่มีปัญหาค่ะ แนนจะใส่ดินลงไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยรองพื้นนะคะ แล้วก็ปุ๋ยที่ใช้นะคะ แนนใช้ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ในดินของเราเราหมักด้วย ขี้วัวแล้วนะคะแต่ถ้าปุ๋ยเวลาที่เอามาปลูกแบบนี้แนนจะเติมด้วยปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ ปุ๋ยคอกใครมีตัวไหนก็ใช้ได้นะคะ จะใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้หมูได้หมดเลยแล้วแต่เพื่อนๆมีนะคะอันนี้ขี้ไก่ที่สวนแนนจะเป็นแบบนี้เนื้อละเอียดนุ่มนะคะแล้วก็โรยลงไปเลย หนึ่งกระถางแนนก็ให้เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนธนาคารนะคะตอนที่เขา ปลูกแรกเริ่มเขาจะยังไม่เจอปุ๋ยค่ะเขาจะเจอเฉพาะดินนะคะ แต่พอเมื่อเขาเริ่มโตแล้วเขารากเขาจะทะลุลงไปกินปุ๋ยนะทำให้ผักของเราโตไวนะคะแล้วก็ไม่เน่าตายด้วยซึ่งเกิดจากการที่ต้นอ่อนเจอปุ๋ยเยอะๆนะคะทุกคนแบบนี้อันนี้แนนนั่งใต้ร่มไม้นะคะ ก็จะมี ช่วงนี้ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะใกล้จะถึงหนาวแล้วนะคะ ก็จะมีใบไม้ร่วงลงมา นี่ค่ะ แล้วก็เอา เมล็ดผักชีของแนน <laughs> ทุกคน อ่ะ ใครจะรู้ว่ามันคือผักชีทุกคนมันอลังการขนาดนี้นะคะแบบนี้เลยค่ะถ้าได้แบบนี้แล้วบอกเลยว่ายังไงก็ขึ้นสวยนะคะไม่ต้องลงเยอะมากนะคะทุกคน สงสัยแนนคงปลูกได้เป็นร้อยกระถางอะค่ะเพราะว่ามี2ห่อแล้วเยอะมากนะคะอ่ะแค่นี้พอนะคะเอาแค่ประปรายนะคะแล้วก็ใช้ดินกลบเบาๆทุกคน เบาบางนะคะเบาบาง เรียบร้อยนะใครจะลดด้วย EM น้ำหมักชีวภาพได้หมดเลยเดี๋ยวแนนจะคลุมดินไว้ก่อนนะคะด้วยฟางข้าวนะคะคลุมดินไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอา EM แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะที่แนนเรียกว่า PSB มาทำการลดรากเพื่อให้ระบบรากของเขาเดินดีนะคะแล้วก็ต้นของเราเขียวสวยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะแนนแนะนำเลยว่าปุ๋ยขี้ไก่หมักไบโอแก๊สนี่สุดยอดแล้วนะคะก็คือน้องงามไวมากค่ะ ฟางข้าว บางๆ ใครไม่มีไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ อันนี้ฟางข้าวเนี่ยต้องเอาไปแช่น้ำนิดนึงให้เขาอ่อนตัวมากกว่านี้ อันนี้มันแข็งเกินไป เดี๋ยวรอเรารดน้ำแล้วเดี๋ยวเขาก็จะยุบลงไปเองนะคะ เวลาที่ต้นผักของเราเจริญขึ้นมาเขาจะแทรกขึ้นมาตาม ช่องว่างของฟางนะคะ แล้วเวลานั้นใบของเขาก็จะ โดนพยุงนะคะฝนตกหรือว่ารดน้ำ ยังไงเขาก็จะไม่ล้มลงไปที่ดินนะว่าดินของเราก็จะทำให้ผักชีเขาเน่าตายนะคะ ดังนั้นใบของผักชีก็จะขึ้นมาอยู่บนฟางนะทุกคน อันนี้เป็นเทคนิคการปลูกผักชีที่ คนต่างจังหวัดคนชนบททำได้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าเราปลูกในกระถางก็จะลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่าเรา ผักชีจะไม่ต้นโตเท่าขนาดลงแปลงนะคะ อันนี้ถ้าปลูกห่างๆก็จะต้นโตค่ะ เดี๋ยวแนนก็จะปลูกลงในตะกร้าให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ตัวนี้เป็นตะกร้าเก่าที่แนนเคยปลูกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การปลูกผักชีไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวแนนจะทำการลดด้วย EM แล้วก็น้ำหมักชีวภาพนะคะ เมื่อเขาเริ่มงอกแล้วแนนจะถ่ายอัปเดตให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าสวยแค่ไหน ใครที่ยังไม่ได้ปลูกนะคะ แนนแนะนำเลยว่าต้องรีบปลูกนะ เดี๋ยวหนาวนี้ไม่ทันนะคะ เพราะว่าผักจะสวยในช่วงหน้าหนาวค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย